การแอบอ้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การแอบอ้างตัวตนทางโลกออนไลน์คืออะไร การปลอมแปลงตัวตนทางออนไลน์เกิดขึ้นเมื่อมีคนแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นทางออนไลน์ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับการสร้างโปรไฟล์หรือบัญชีปลอมโดยใช้ชื่อ รูปภาพ และข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลอื่น เป้าหมายโดยทั่วไปคือการหลอกลวงผู้อื่นให้เชื่อว่ากำลังติดต่อกับบุคคลจริง ทำไมผู้คนถึงปลอมตัวเป็นผู้อื่นทางโลกออนไลน์ ผู้คนอาจปลอมตัวเป็นผู้อื่นทางโลกออนไลน์ด้วยผลหลายประการ เช่น 1. การฉ้อโกงและการหลอกลวง ผู้แอบอ้างตนอาจพยายามหลอกล่อผู้คนให้โอนเงินหรือข้อมูลส่วนตัวแก่พวกเขา 2. การกลั่นแกล้งและคุกคาม บางคนอาจใช้การปลอมตัวเพื่อคุกคามหรือทำให้บุคคลที่เป็นบุคคลปลอมตัวเป็นอับอายหรือเสียหาย 3. การเผยแพร่ข้อมูลเท็จ อาจแอบอ้างตนสามารถเผยแพร่ข้อมูลเท็จโดยอ้างว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ 4. การโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคล โดยการแอบอ้างเป็นผู้อื่น ผู้แอบอ้างสามารถเข้าถึงบัญชีส่วนตัวและข้อมูลที่ละเอียดอ่อนได้ ประเภทของการแอบอ้างตัวตนบนโซเชียลมีเดีย 1. การแอบอ้างเป็นบัญชีส่วนบุคคล 2. การแฮ็กบัญชีโซเชียลมีเดีย 3. บัญชีปลอมหรือบอท 4. การเลียนแบบแบรนด์ เหตุใดการแอบอ้างตัวตนบนโซเชียลมีเดียจึงได้ผลดีนัก มีปัจจัยหลายประการที่ทำให้ผู้ฉ้อโกงสามารถดำเนินการโจมตีและหลอกลวงได้ง่าย จากมุมมองของพวกเขา การสร้างโปรไฟล์ปลอม คัดลอกข้อมูล ซื้อผู้ติดตาม และสร้างกิจกรรมบนบัญชีที่เลียนแบบสไตล์การเขียนของบุคคลหรือองค์กรที่พวกเขากำลังแอบอ้างนั้นเป็นเรื่องง่าย พวกเขายังสามารถปกปิดเนื้อหาปลอมที่แทรกอยู่ระหว่างโพสต์ที่ถูกต้องตามกฎหมายในฟีดของพวกคุณได้อีกด้วย จะสังเกตเห็นสัญญาณของการแอบอ้างตัวตนทางออนไลน์ได้อย่างไร ตรวจสอบรายละเอียดโปรไฟล์ มองหาความไม่สอดคล้องกันในข้อมูลโปรไฟล์ เช่น รายละเอียดส่วนบุคคลไม่ถูกต้องหรือขาดหายไป ยืนยันกับบุคคลนั้น หากคุณสงสัยว่ามีใครแอบอ้างตัว โปรดติดต่อบุคคลจริงผ่านวิธีการอื่นที่ทราบและผ่านการตรวจสอบแล้ว มองหาเครื่องหมายยืนยัน หากคุณสงสัยว่าอินฟลูเอนเซอร์คนโปรดของคุณกำลังถูกแอบอ้าง ให้ตรวจสอบว่าบัญชีจริงของพวกเขาได้รับการยืนยันแล้วหรือไม่ เครื่องหมายถูกสีน้ำเงินคือเครื่องหมายยืนยัน หากบัญชีไม่ได้รับการยืนยัน แสดงว่าเป็นโปรไฟล์ที่ถูกแอบอ้าง จะทำอย่างไรหากถูกแอบอ้างตัวตนทางออนไลน์ 1. รายงานบัญชีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่มีกระบวนการรายงานการแอบอ้างตัวตน 2. แจ้งให้ผู้ติดต่อของคุณทราบ แจ้งให้เพื่อนและผู้ติดตามของคุณทราบว่าโปรไฟล์ปลอมนั้นไม่ใช่คุณ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครก็ตามตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงที่อาจเกิดขึ้น 3. เสริมสร้างความเป็นส่วนตัวของคุณ ใช้รหัสผ่านที่แข็งแกร่งขึ้นและไม่ซ้ำใคร และเปิดการใช้การตรวจสอบสิทธิ์แบบ 2 ปัจจัยเพื่อป้องกันบัญชีของคุณ 4. รายงานเนื้อหาที่เป็นอันตราย บริการ หากแพลตฟอร์มไม่สามารถสนับสนุนคุณได้ คุณสามารถรายงานการแอบอ้างตัวตนทางออนไลน์ให้เราทราบโดยใช้แพลตฟอร์มรายงานออนไลน์ แฮกเกอร์เข้าควบคุมบัญชีโซเชียลมีเดียได้อย่างไร อาชญากรไซเบอร์สามารถเจาะบัญชีโซเชียลมีเดียได้ง่ายอย่างน่าตกใจ สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือใช้ประโยชน์จากข้อมูลส่วนบุคคลที่รั่วไหลจากการละเมิดข้อมูล นี่คือสิ่งที่ผู้โจมตีทำกับข้อมูลส่วนบุคคลนี้ ซึ่งรวมถึงอีเมล ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ที่อยู่ส่วนบุคคล หมายเลขโทรศัพท์ และรายละเอียดอื่น ๆ อีกมากมาย การแอบอ้างตัวเป็นผู้อื่นบนโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่ การแอบอ้างตัวเป็นบุคคลอื่นบนโซเชียลมีเดียโดยการแชร์เนื้อหาภายใต้ชื่อบุคคลนั้น อาจส่งผลทางกฎหมายร้ายแรง รวมถึงโทษอาญา ความถูกต้องตามกฎหมายแตกต่างกันไปในแต่ละเขตอำนาจศาล โดยมีกฎหมายหลายฉบับที่บังคับใช้กับการแชร์ในทางผิดกฎหมายเพื่อทำร้าย ฉ้อโกง คุกคาม หรือสร้างผลกระทบด้านลบต่อบุคคลอื่น วิธีป้องกันตัวเองจากการแอบอ้างตัวตนทางออนไลน์ 1. รักษาข้อมูลส่วนตัวให้เป็นส่วนตัว ระมัดระวังเกี่ยวกับปริมาณข้อมูลส่วนตัวที่คุณแบ่งปันทางออนไลน์ 2. ตรวจสอบการปรากฏตัวออนไลน์ของคุณเป็นประจำ ค้นหาชื่อของคุณเป็นระยะๆ และตรวจสอบแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียว่ามีบัญชีที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ 3. ติดตามข้อมูลล่าสุด คอยติดตามแนวทางปฏิบัติด้านความปลอดภัยออนไลน์ล่าสุด และแบ่งปันความรู้ดังกล่าวกับผู้อื่น เพื่อช่วยกันป้องกันการแอบอ้างตัวตน